อ่ะพี่ค่ะพูดถึงหนัง ขอนแก่นลำเพลินหน่อยเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
ครับผมก็ตื่นเต้นครับตอนได้รับการติดต่อให้มาแสดงแล้วก็เอ๊ะแสดงเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาบอกว่าเป็นผอโรงเรียนนะโอ้โห ตอนเป็นพระเคยไปบรรยายโรงเรียนบ่อยๆครับ
อืม
ก็ยินดีไว้น่าจะได้นะครับ
ถนัดเลย
ครับก็คิดว่าฮะคิดว่า
ทำไมวันบวงสรวงถึงไม่เห็นเราอ่ะ
อ๋อพอดีเพิ่งติดต่อมาครับไม่ทันอาจจะบทเพิ่งจะวุบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยฮะมี
อ๋อ อื มเหมือนส้มหล่นหรือว่าเราไปมูอะไรที่ไหนหรือเปล่าอยู่ๆก็แบบเออมีหนังโผล่มาอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่แน่นะเห็นอะไรก็ไหว้ไปเรื่อยอยู่นะ
เ
เอ
เนี่ย
ออ
อ
เราจะตามไปแก้บนที่ไหนฮะเนี่ย
อ่านิดนึงถามถึงนิดนึงแล้วบทของเราล่ะมันยากง่ายยังไงบ้างในเรื่องนี้
ครับ บทก็จริงๆถือว่าง่ายครับเพราะว่าเป็นผอโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ คุยกับครูแยมในเรื่องครูแยมอุ้ยบอกมากไม่ได้ฮะแล้วก็ว่าอยากพัฒนาโรงเรียนบวรณบ้านวัดชุมชนไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งก็เป็นอะไรที่เราเหมือนตอนเป็นพระแล้วก็บรรยายเรื่องบวรบ้านวัดโรงเรียนอะไรอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับมาเป็นผอแล้วมาดูชุมชนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอะไรที่ชอบครับ
อุปสรรคในกองมีไหมคะ
อุปสรรคในกองเหรอฮะเราถ่าย
แดดฝน
ใช่ฮะเราถ่ายหน้าฝนนะ ฝนก็จะมาเรื่อยอะไรเงี้ยครับนะก่อนฝนจะมาก็แดดมาก่อนนะครับก็แดดบ้างฝนบ้างอะไรเงี้ยผมรู้สึกเลยนะว่าทำไมคนต้องไปดูหนังเพราะว่ากว่าจะได้แต่ละฉากกว่าจะได้แต่ละซีนโอ้โหมันยากมากถ่ายแล้วถ่ายอีกอะไรเงี้ยครับ
มันมาพร้อมความตั้งใจของคนแสดงและคนสร้าง
ละเอียดมาก ใช่ครับแต่ก่อนผมไม่เข้าใจนะที่ว่าขอบคุณทีมงานขอบคุณอะไรเป็นร้อยคนเบื้องหลังอะไรเงี้ย
อืม
ตอนเราเป็นผู้ชมเราเหมือนยังไม่เข้าใจครับที่หนังก็ทำให้มันดีที่ถึงจะไปดูอะไรเงี้ยแต่พอได้มาร่วมแสดงเองรู้สึกว่าโอ้โหมันยากมากกว่าจะได้แต่ละซีนแต่ละฉากอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ถือเป็นหนังเรื่องแรกของเราเลย
เข้าใจ
ถ้าแบบแสดงเยอะๆเรื่องแรกครับแต่ถ้าเคยไปแจมตั้งแต่นู้นตั้งแต่ตอนเป็นพระ
อืม
ไม่รู้แจมได้ไงตั้งแต่สมัยนู้นก็ แจมสี่ห้าเรื่องครับตอนนั้นแต่ว่าถ้าแสดงแบบเป็นฆราวาสญาติโยมแบบนี้อะไรเงี้ยเป็น
เต็มตัว
แล้ว
เรื่องแรกครับ
พอได้มาแสดงเต็มตัวอย่างนี้ก็คือเลยรู้เลยว่าความลำบากความเหนื่อย มันเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ครับเขาก็จะนัดแบบ6 โมงเช้า6 โมงเช้าตลอดเลยฮะแล้วถ่าย10 โมง11 โมงอะไรเงี้ย
เออ
คือถ้าตอนเป็นบรรยายเนี่ยเป็นพระเราไปบรรยายแล้วก็จะไปแค่ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยไปถึงก่อนแล้วก็นอนรออะไรเงี้ยพักผ่อนก่อนแต่อันนี้มาต้อง
อืม อืม
standby ต้องแต่งหน้าแต่งตัวรอนะครับก็แสดงกันไปเอ๊ะจะเดินฉากเรานะเออท่านมหาสมปองนึกว่าจะได้เข้าฉากแล้วอ๋อกินข้าวค่ะ กินข้าวเที่ยงนะคะโอ้เที่ยงแล้วล่ะอะไรเงี้ยก็ได้ฝึกตัวเองด้วยครับในการรอในการอะไรเงี้ยครับ
ชอบไหมคะชอบไหม
สนุกครับ ชอบนะผมชอบมีความสุขทุกครั้งที่ได้มากองอย่างเงี้ยได้มานัดแนะมุกกันบางทีเรารู้สึกเฮ้ย บทเรามันน้อยนะมันธรรมดาไปนะเติมมุกอะไรดีนะอะไรเงี้ยก็จะคุยเรื่องมุกแล้วพอจำมุกได้ ลืมเนื้อฮะ <laughs> ลืม dialogue
เอ๊ะยังไง
ลืม dialogue อะไรเงี้ย
เอ๊ะยังไง
ก็สนุกสนานกันไปเขาก็ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างฮะพุ่มกับนะครับ
อืมอย่างนี้ถ้าเกิดอย่างนี้มีเรื่องต่อไปมาติดต่อ
สนุกครับ
ก็เริ่มสนใจแล้วไหมเริ่มแล้วไหม
โอ้ยินดีมากๆเลยครับผมอยู่ที่ว่าเขาต้องเริ่มสนใจเราฮะ
เออ
เราเนี่ยสนใจชอบไปแล้วเพราะว่ามัน ได้เติมมุกได้สนุกสนานได้เห็นการทำงานอะไรครับโอ้ยินดีครับ
ค่ะ
อันนี้บทยังสบายๆอยู่ถ้าต่อไปอาจจะมีบทยากกว่านี้อาจจะได้แสดงซีนอารมณ์ก็น่าจะได้พัฒนาตัวเองครับ
เพราะก่อนหน้านี้เห็นเงียบไปมีช่วงนึงที่หายจากวงการไปเลยแล้วเนี่ยเพิ่งเริ่มกลับมาหายไปไหนมา
ฮะ จริงก็ไปทำธุรกิจด้วยทำงานทำการนะจริงๆก็บรรยายอยู่นะฮะแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนตอนเป็นพระอะไรเงี้ยเหมือนตอนเป็นพระคู่แข่งน้อย
อืม อืม
สไตล์ธรรมะเดลิเวอรี่ฮาฮาอะไรเงี้ยคู่แข่งน้อยพอเป็นฆราวาสญาติโยมโอ้คู่แข่งเยอะครับครูบาอาจารย์เก่งๆพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เก่งๆก็เยอะอะไรเงี้ยครับแต่จริงก็รับอยู่ครับงานบรรยายโรงเรียนองค์กร อะไรเงี้ยก็บรรยายแล้วก็ไปทำแบบว่าธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยครับ
มาสักระยะใหญ่แล้วแล้วเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้าง
ครับ หัวใจก็เรื่อยๆครับ <laughs> เรื่อยๆอันนี้ก็ต้องเป็นอีก
มีแวะเวียนเข้ามาไหมหรือยังไง
แหมมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นก็ต้องมีบ้างนะ
เออ
ก็เรียนรู้กันอยู่เรียนรู้กัน้ไปอะไรเงี้ย
โอ แสดงว่ามีเรียนรู้กันอยู่ใช้คำนี้
ใช่แต่ก่อนก็จะเล่นมุกว่าแฟนเพจแฟนเพจอะไรเงี้ยจริงๆแฟนเพจเขาก็น่ารักเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างงี้นะฮะหลังๆก็อาจจะมี
อื ม
แฟนจริงบ้างอะไรก็ว่ากันไปครับโอ้อายุก็
อื มใช่ไหม
ปูนนี้แล้วมันก็ต้องมีบ้างน้อง เห็นไหม แล้วมีแล้วมีอีกอยู่นั่นน่ะเราก็ บางทีกำลังจะลุ้นว่าเอ๊ะกำลังรักกันเอ๊ะบางทีกำลังอกหักกำลังจะปลอบใจเอ้ามีความรักอีกแล้ว เฮ้ยพี่ก็ต้องตามบ้างอะไร
เอ
เออ
อย่างเงี้ยครับ
ออ่ะ
พี่ก็มีบ้างแล้ววางแผนกับความรักครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
เรียนรู้บ้าง ว่าเรื่อยๆสบายๆมากกว่าครับเพราะว่าด้วยวัยด้วยอะไรเรามันคงไม่หวือหวาไม่ว่าหรือให้คนฮือฮาอะไรขนาดนั้นนะครับก็เป็นความรักของคนที่ค่อนข้างมีอายุแล้ว
อื
นี่ก็ 44จะเข้า 45 แล้วอะไรเงี้ย
มศึกษากัน อืม
เรื่อยๆสบายๆครับ
โอเค
โอเค
อ่างั้นฝากช่องทางการติดตามอีกทีได้ไหมคะติดตามผลงานได้ทางไหนได้บ้าง
ครับผมก็ทั้งเพจและ Facebook นะครับผมสมปองนครไทยสงฆ์นะฮะทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะจริงๆมี YouTube มี TikTok นะครับเขามีอะไรใหม่นะอะไรนะ เทรดอะไรนะ
อ๋อ
ยังไม่ได้สมัครเลยฮะ
แอปใหม่แอปใหม่ที่มาของเมตาน่ะนั่นแหละหนูก็ยังไม่สมัครพี่ <laughs>
คล้ายๆ IG อะเนาะ
เออใช่
หนูก็ยังไม่สมัครพี่
นะครับก็ทุกแพลตฟอร์มนี้ชื่อเดียวกันนะฮะสมปองนครไทยสงฆ์ชื่อนามสกุลผมนะครับก็
เออ อืม
ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์มาทักทายกันได้นะครับอยาก เป็นห่วงเป็นใย
ยังไม่ได้หายไปไหนทักมาได้เออ
เป็นห่วงเป็นใยจะติเรื่องอะไรจะแนะนำอะไรก็ได้นะครับแต่ก็ถ้าดุด่าว่ากล่าวก็อย่าแรงมากนะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะสำนึกไม่ทันครับ <laughs> มีอะไรก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยครับผมยังไงก็ติดตามนะครับ
เออ ขอบคุณนะ
ขอบทหนึ่งได้ไหม
อ่ะ
ฮะ
ฝากถึงลูกเพจที่แบบว่ากำลังท้ออะไรอย่างเงี้
ฮะ
อ๋อให้กำลังใจ
ยให้กำลังใจหน่อย
โอ้ อะไรจะถามเข้าทางขนาดนั้นยามเหนื่อยยามท้อยามสิ้นหวังยามหมดกำลังใจเปลี่ยนยามใหม่เถอะครับ
<laughs>
<laughs> ในวันที่เราไม่เหลือใคร
เออ
มองกระจกและยิ้มเข้าไว้ถึงไม่เหลือใครก็ยังเหลือตัวเราเอง
อืม
ให้กำลังใจทุกท่านนะครับโอ้โหมี
สาธุ
โอ้ย
สาธุด้วย
มาแล้วโอเคขอบคุณค่ะ
สู้ๆครับทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ